สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามผลงานการพยากรณ์ดวงชะตากับอาจารย์ Yai Tarot นะครับวันนี้อาจารย์ Yai Tarot จะมาพยากรณ์ดวงชะตาในเรื่องของดวงความรักนะครับ จะเป็นลักษณะของการเสี่ยงทายสอบถามนะอาจารย์ Yai Tarot นะครับว่า แฟนหนูจะกลับมาไหมอันนี้เป็นเรื่องความรักนะครับหรือว่าแฟนผมจะกลับมาไหมนะครับลักษณะการทำนายดวงนี้ก็คือว่าจะมีไพ่อยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ใบนะครับสี่ใบตั้งแต่ใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามและใบที่สี่ นะครับก็จะให้ ท่านเสี่ยงทายเลือกว่า แฟนหนูจะกลับมาไหมเนี่ยเลือกจะเลือกใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามใบที่สี่ก็ได้จากนั้นแล้วเนี่ยอาจารย์ Yai Tarot ก็จะพยากรณ์ตามนั้นนะครับก็เริ่มเลยนะครับอาจารย์จะให้เวลาท่านในการเลือก สามสิบวินาทีนะครับตั้งสมาธิแล้วเลือกเลยว่าหนึ่ง สอง สามหรือสี่เริ่มครับ โอเค สมมุติว่าเลือกแล้วเรียบร้อยนะครับเลือกแล้วแล้วเลือกแล้วนะครับ โอเคนะครับ กรณีถ้าเกิดว่าท่านเลือกใบที่หนึ่งนะครับโอเคใบที่หนึ่ง นะได้หกถ้วย อาจารย์ Yai Tarot ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับก็คือว่าแฟนท่านจะกลับมาคืนดีนะมาอยู่ดังเดิมนะขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าท่านเลือก ไพ่หมายเลขสองนะครับได้ The Hierophant นะครับกรณีนี้อาจารย์ Yai Tarot นะครับแนะนำให้ท่านต้อง เข้าวัดนะครับทำบุญถือศีลภาวนานะครับทำบุญทำทานแผ่เมตตานะแล้วก็ส่งส่วนกุศลผลบุญเนี่ยให้กับแฟนของท่านนะครับแล้วออกจากการทำบุญทำทานการปฏิบัติธรรมแล้วค่อยมาว่ากันครับ ต่อไปถ้าเกิดท่านเลือกใบที่สามนะครับ ใบที่สามได้ Temperance Temperance นะครับความหมายของไพ่ใบนี้คือว่า กรณีนี้เนี่ย เขาจะกลับมาเหมือนกันแต่ว่าจะกลับมาแบบเพื่อนก่อน นะคือกลับมาแล้วต้องมานั่งจับเข่าคุยกันนะครับจะต้องปรับตัวเข้าหากันนะ จะต้องลดทิฐินะครับ นะถอยคนละก้าวนะต้องใช้เวลา พอสมควรถึงจะมีการปรับเปลี่ยนกลับมาเป็นแฟนอีกครั้งหนึ่งนะครับ สุดท้ายถ้าเกิดว่าท่านเลือกไพ่หมายเลขสี่นะครับได้หกดาบ ก็คือว่าอันนี้อาจจะต้องรอสัก สี่ห้า หกเดือนฮะห้าหกเดือนนะรอสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยมาว่ากันนะครับ โอเค สรุปก็คือว่าโอเคนี่คือการเสี่ยงทายดวงความรักนะครับแฟนฉันจะกลับไหมก็ถ้าชื่นชอบการพยากรณ์นะครับดวงชะตา กับอาจารย์ Yai Tarot ก็รบกวนท่านกด subscribe ไลค์แชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ Yai Tarot ด้วย แล้วติดตามผลงานอาจารย์ Yai Tarot ต่อไปครับ สวัสดีครับ